อันเนี้ยป้องที่หนึ่งคือป้องแตกกอ
ไหนไหนป้องตรงไหนไหนข้อหนึ่ง
เนี่ยในข้อหนึ่งนะลูก
อ๋ออันนี้ใช่ไหมเนี่ยคือข้อหนึ่งอ๋อ
จ้า ข้อที่หนึ่งคือข้อแตกกอ
อ๋อ
ภายในเรา ให้อาหารเขาภายในยี่ข้าวเอาหลังหวานยี่สิบวันเราใส่ปุ๋ยแล้วข้าวจะมีอายุแตกกอยี่สิบวันเต็มที่
อ๋อมีเวลาแตกกอยี่สิบวัน
ยี่สิบวันจ้ะ อันนี้
สวัสดีแม่สวัสดีคนดูก่อน
อ่าสวัสดีค่ะแม่สมจิตนะคะวันนี้แม่สมจิตก็ไป
<laughs> อ่า
ขอเอาต้นข้าวมา
อ่ะ
เอา
บางทีมีคนถามว่า ข้าวท้องเนี่ยข้าวท้องเขาดูกันยังไงแม่
อ๋อข้าวท้องก็ดูคือว่าตะต้องนับอายุเพราะข้าวอ่ะอายุเก้าสิบวันถ้าข้าวท้องก็คืออายุข้าวเนี่ยได้ ได้สี่สิบวัน
อ๋อประมาณสี่สิบวันเหรอ
สี่สิบวันน่ะข้าวก็จะเริ่มสร้างต้นสร้างสร้างให้อ้วนให้ต้นใหญ่พอข้าวห้าสิบวันก็เริ่มออกดอกในท้องอันนี้ข้าวห้าสิบวันก็จะได้ออกดอกในคอในท้องข้าวนาปังเนี่ยป้องที่หนึ่งคือป้องแตกกอป้องที่สองคือป้องส่งให้ต้นใหญ่ป้องที่สามคือป้องออกดอก
ไอ้ป้องนี่คือต้องผ่าดูหรือไงเนี่ย
คือ ป้องเนี่ยเราถ้าเราอยากรู้เราก็ขอต้นข้าวมาแล้วก็มาลอกดูเดี๋ยวแม่ลอกให้ดูนะ
อ่า อ่า
ข้าวแม่จะค่อยๆลอกให้ดูลอกกาบข้าวออกให้ดูเพราะว่าชาวนาเราจะได้เข้าใจกันเนาะ
อ่า
บางทีก็ทำตามกระแส อันนี้ป้องที่หนึ่งคือป้องแตกกอ
ไหนไหนป้องตรงไหนไหนข้อหนึ่ง
เนี่ยในข้อหนึ่งนะลูก
อ๋ออันนี้ใช่ไหมเนี่ยคือข้อหนึ่งอ๋อ
จ้า ข้อที่หนึ่งคือข้อแตกกอ
อ๋อ
ภายในเรา ให้อาหารเขาภายในยี่ข้าวเอาหลังหวานยี่สิบวันเราใส่ปุ๋ยแล้วข้าวจะมีอายุแตกกอยี่สิบวันเต็มที่
อ๋อมีเวลาแตกกอยี่สิบวัน
ยี่สิบวันจ้ะพอยี่สิบวันเต็มที่ปั๊บเราจะให้อาหาร เที่ยวสองก็คือใส่ปุ๋ยไอ้พวกปุ๋ยนี่แหละพูดง่ายๆเข้าใจง่ายคือ
อ๋อ สมมติว่าบ้านเราใส่อะไรนะสิบหกแปดแปดนั่นแหละ
จ้าสิบหกแปดแปดแล้วเขาจะสร้างโต๊ะป้องที่สองป้องที่สองเนี่ยจะสร้างให้ต้นใหญ่แข็งแรง
เออ
เป็นเป็นเป็นคือว่าเป็นฐานของจะสร้างเมล็ด
อืม
ทีนี้แม่จะให้ดูป้องที่สาม
ไหนอ๋อป้องที่สามเลยดูสิ
จ้ะ เนี่ย นี่อันนี้คือป้องที่สาม นะแม่จะค่อยๆลอกให้ดูนะอ่ะเอาหลุดละอันนี้อ่ะเอาอันนี้ก็คือว่านี่คือป้องที่สามกันแล้วกันพอป้องที่สามน่ะเขาจะออกช่อตรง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 นี้นะจ๊ะเนี่ยตรงข้อเนี่ย
อืม ไหนเอียงเอียงให้ดูเอียงให้ดูเออเอียงให้ดูดูไม้ใกล้
เออเออเออเนี่ยนะ พอเขาจะออกช่อแบบแบบเหมือนดอกบัวตุมๆอ่ะถ้าเราแกะดูนะ
อ่า
ออกช่อเขาจะออกช่ออยู่
หลวง
ก็แม่ก็หาความรู้ในหนังสือเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะสร้างเหมือนเหมือนเต็มเต็มป้องที่สามเลยแล้วเขาก็
อ๋อ ก็คือเขาจะสร้างข้าวตรงในนี้ใช่ไหมในปล่องนี้แล้วก็พออายุได้เขาจะพุ่งออกมาใช่ไหมอ๋อ
จะ จ้า จ้า พุ่งออกนี้เลยเขาเรียกใบธงใบธง
เขาเรียกอะไรไหนหางปลาทูอยู่ไหนหางปลาทู
เนี่ยนะหางปลาทูคือตัวนี้
ไหนเอาตามให้ดูหน่อย
อ่าหางปลาทูคือตัวนี้ที่เขาจะห่อหุ้ม
ไหนไหน อ๋อเนี่ยเหรอ
หุ้มจ้าหุ้ม
เนี่ยเหรอที่มันห่อหุ้มเนี่ยคือหางปลาทู
จ้า จ้า หัวห่อหุ้มเมล็ดข้าวไว้
อ๋อที่เขาเรียกหางปลาทูหางปลาทู
จ้านั่นเนี่ยอีตัวตัวตัวเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือใบธงนะ
อืม
เขาจะห่อหุ้มข้าวเมล็ดข้าวข้าวเนี่ยพอได้ห้าสิบวันเขาจะเริ่ม เอ่อเป็นดอกตุ่มข้างในแล้ว
อืมอืม
ข้างในท้องแล้วพออายุเขาห้าสิบห้าวัน เขาจะขยายขึ้นมาสุดแล้ว พอห้าสิบห้าวันห้าสิบหกวันหรือขึ้นหกสิบวันเนี่ยเขาจะโผล่แล้วอันนี้ว่าคือ
อ๋อนี่อันนี้คือประมาณหกสิบวันแล้วใช่ไหม
จ้าอันนี้หกสิบสองวัน
อันนี้เป็นข้าวอะไรนะกขหกสิบหกหนึ่งป่ะ
หกหนึ่งกขหกหนึ่งคืออายุเก้าข้าวห้าอาเก้าสิบวัน
โอ้นี่นี่ อันนี้แสดงว่ายังไม่ได้ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
จ้าอันเนี้ย
มันยังไม่สุด
ยังไม่สุดกำลังเริ่มช่อออก
โอ้นี่นี่ไงเห็นเม็ดใสๆเนี่ย
เนี่ย เนี่ยนั่นเนี่ย
กำลังไอ้นี่เลย
จ้านั่นเนี่ยเพราะว่าประมาณภายในอาทิตย์หนึ่งถ้าเริ่มออกแล้วอ่ะ
อืม ไหนข้าวที่อยู่ในท้องแม่มีไหมที่ยังไม่ได้พุ่งออกมา
เออที่อยู่
ลองแกะให้ดูหน่อยว่ามันอยู่ในท้องยังไง
อ่า นี่นะอันนี้อยู่ในท้อง
ลองแกะให้ดูลองแกะให้ดู
จ้ะอ่าอ่าอันนี้แม่จะแกะให้ดูนะอันนี้คือกาบแรก
เดี๋ยวออกจากนี้ต่อไปเขาจะผสมเกสรใช่ไหม
ใช่เขาจะผสมข้าวเขาจะผสมเกสรในตัว
อันนี้คือวิธีการดู
อันนี้
ระยะข้าวเนาะจะได้ใส่ยาใส่ปุ๋ยถูก
จะจะได้บำรุงถูกบางทีชาวนาเราก็ทำแบบตามกระแสถ้าเราเรียนรู้เราก็มี เอาความรู้ของเรามั่งมันก็ได้มีความรู้ในตัวเพราะว่าเราจะได้รักษาถูกเพราะข้าวเนี่ยป้องเขาจะ แข็งตอนที่ว่าป้องแรกอ่ะเขาจะแข็งพอป้องต่อๆไปอ่ะเขาก็ยังอ่อนอยู่เห็นไหมเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยยังอ่อนอยู่เลยเขาถึงได้แบบว่าดูแลคอยระวังแมลง
ไหนไหนไหนแกะ ไหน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 แกะไอ้นี่ให้ดูหน่อย
จ้ะอ่าอันนี้อันนี้แกะนะจะได้ดูว่าข้าวอยู่ในท้องเนี่ยนะ
นี่อะ
เริ่มเห็นละเริ่มเห็นละเริ่มเห็นละ
เนี่ยข้าวที่อยู่ในท้องที่เขาบอกว่าข้าวท้องข้าวท้องอ่ะ
จ้านั่นแหละข้าวท้องจะมีใบธงห่อหุ้มอยู่
อื
ใบธงเขาห่อหุ้มอยู่
ม เอ๊ะใบธงก็คือใบหางปลาทูอันเดียวใช่ป่ะ
อันเดียวกันแล้วแต่ภาคไหนเขาจะ
เออแล้วแต่
อ่า
ภาษาที่ในแต่ละภาคด้วยนะ
เออ ราคาภาษาแต่ละภาคเนี่ยแม่ค่อยๆแกะให้ดูว่าเขาจะห่อหุ้มเมล็ดข้าวในท้องไว้แต่เขาก็อ่อนนะเขาอ่อนเขาถึงได้ให้คอยดูแลว่า
อืม อืม ช่วงเนี้ยที่ต้องระวังก็คือหนอนเจาะต้นหรือหนอนกอนะ เพราะว่ามันจะถ้าเจาะขึ้นมาใบมันจะใบเลี้ยงจะเหี่ยวไปเลย
นั่นแหละ เนี่ยแม่จะให้ดูว่าอ่อนมากเนี่ยอ่อนมากขนาดท้องแล้วยังอ่อนมากเลย
อ่อนไหมนี่นี่ อยู่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมอ่อนต้องต้องคอยรักษาต่ำๆหน่อย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยอ่อนมากคอเขาจะอ่อนมากถึงข้าวท้องแล้วนะอันนี้คือใบวีหอมหุ้มเมล็ดข้าวกำลังจะใกล้จะประมาณอีกสาว
เนี่ย ต้อง
สามวันนั่นแหละ
สามวันแล้วก็พุ่งแล้วล่ะ
จ้ะสามวันพุ่งนี่นี่
พอสามวันพุ่งเนี่ยพอข้าวได้ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องฉีดเชื้อราแล้วนะ
นั่นแหละแล้วก็
เพราะว่าเชื้อราที่บ้านเราระบาดระบาดเยอะมาก เชื้อราเนี่ยวันวันหนึ่งถ้าเป็นแล้วเนี่ยกินเป็นไร่เลยนะวันหนึ่งอะ
เห็นไหมคะ
แล้วไม่ได้ข้าวเลยข้าวไม่เข้าน้ำนมเลย
เห็นไหมคะรวงใหญ่ด้วยเห็นไหมห่อหุ้มข้าวข้าวพอ
นี่ ที่รวงใหญ่เนี่ยเพราะว่าเราใส่อะไรนะเขาเรียกนะ
แคลเซียม
ไม่ไอ้นี่ด้วยอะไรนะสูตรไอ้ที่เราเน้นสองตัวหลังอะโพแทสเซียมกับ
โบรอน
ไนโตรเจนไนโตรเจนเราไม่ได้เน้นเราเน้นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับ
จ้ะ
ที่ให้อันตราดอกเพื่อที่จะให้ดอก
เออค่อยๆเอาเอาออก
ดอกในเนี้ย
เป็นสร้อยคอ
เพื่อที่จะให้
เออ
เมล็ดเนี่ยออกค่อนข้างเยอะ
รวงใหญ่
ไอ้ข้าวหกหนึ่งเนี่ยเมล็ดอะจะน้อยกว่าข้าวพวกสี่เก้าเนาะ ข้าวเมล็ดจะแต่เราเราพยายามจะบำรุงให้ได้ รวงเกือบเท่าเขานะ นะแต่สี่เก้ารวงจะยาวมากอันนี้เป็นข้าวกี่วันนะแม่
คือ อันนี้ข้าวหกสิบสองวันจ้ะ
เฮ้ยไม่ใช่ข้าวอายุข้าวทั้งหมดอะ
อายุข้าวทั้งหมดหกสิบสองวันตั้งแต่หลังหว่านมาเนี่ย
ไม่ใช่ดิอายุก่อนเก็บเกี่ยวอะ
ออกเก็บเกี่ยวเก้าสิบวันข้าวสามเดือนอ๋อสามสิบวันลูก
เก้าสิบวันอ๋อ อ๋ออ่า
นี่แหละ อันเนี้ยเห็นไหมเป็นพวงรวงใหญ่ด้วยเพราะอันเนี้ยเราทดลอง แบบว่าทำตามถูกต้องขั้นตอนที่ ที่เราอยากแบบว่าวิ
อันนี้คือเนี่ย ข้าวงวดนี้เนี่ยคือเป็นแต่ก่อนนะรวงเราแต่ก่อนทำอ่ะก่อนที่เราจะบำรุงดีๆอ่ะรวงเราน้อยมากเลยนะทุกงวด
ใช่
อันนี้คือแบบเราพยายามดูในหนังสือแล้วก็พยายามบำรุงตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย
ใช
เราพยายาม่บำรุงตลอดเลยนะก็เลยรวงผมว่าน่าจะรวงใหญ่กว่าเก่า
รวงใหญ่ลูกรวงใหญ่
รวงใหญ่กว่าเก่าเยอะเพราะว่าข้าวสามเดือนเนี่ยรวงจะน้อยมากน้อยกว่านี้เยอะเลยครับ
อัน น้อยน้อย
นะฮะเดี๋ยวว่างๆเราเราค่อยมานั่งนับกันว่ามันกี่เมล็ดในรวง
กี่กี่เมล็ดนะคะให้ให้ข้าวข้าวน้ำนมก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราข้าวน้ำนมเลยเราจะมานับนับกัน
ให้ข้าวน้ำนมเห็นไหมเห็นไหมลูกเนี่ยข้อยังอ่อนยังยังเปราะอยู่เขาถึงได้ว่าว่าข้าวระยะท้องยันใกล้คลอดเนี่ยใกล้ใกล้ออกรวงเนี่ยให้ดูแลดีๆว่าพวกแมลงอะไรมันจะรบกวนตรงที่มาข้อเขาอ่อนมาก
นะ อืมอันสำคัญเลยช่วงตั้งแต่แต่กอยันท้องเนี่ยต้องดูแลแมลงให้ดี
เนี่ย จ้ะ ดูแลแมลง
กำจัดให้ได้แมลงให้ได้เลย นะฮะ
พอข้าวข้าวน้ำนมเขาจะหอมเขาจะหอมนี่เห็นไหมลูกเห็นไหมอ่อนอ่อนเขาถึงค่อยดูแล
อ่า เนี่ยโอเค ว่าวันนี้เราก็ได้ รู้แล้วนะว่าข้าวท้องเป็นลักษณะยังไงกัดใบหางปลาชูที่เขาเรียกกันเนี่ยเราจะมองกันยังไงนะครับผม
เออ
นะฮะ
เห็นไหมอันนี้โผล่โผล่ออกมารวงใหญ่ด้วยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ยโผล่แล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ นี่อันนี้กำลังโผล่มานะครับเนี่ย
อันเนี้ย อันเนี้ยอันนี้คืออายุข้าวหกสิบสองวัน
อืม
อายุข้าวสมบูรณ์น่ะหกสิบสองวันลูก
อืม
หกสิบสองวันถ้าหกสิบห้าเนี่ยก็คงจะออก
เอา โอเค
ผลหมดอ่าจ้ะ
นั่นแหละโอเควันนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ วันนี้
จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับข้าวท้องและข้าวออกรวงนะครับว่าเรามันมีทั้งหมดกี่ป้อง
อ่า จ้ะ
ดูยังไงเราจะได้ อธิบายหรือใส่ปุ๋ยถูกนะครับผมนะ
จ้าจ้า ก็คือน่ะ ก็รู้แล้วนะลูกเออเนี่ยเนี่ยมันสามป้องอ่า
เอา อ่าเราก็รู้แล้ว อ่าโอเควันนี้แม่ก็ฝากท่านผู้ชมหน่อยกดไลค์กดแชร์
อ๋อ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ
กด
มาฝากให้
รับชม
รับชมรับรู้กันคือประสบการณ์
นะฮะกดกด
เพื่อ
subscribe ด้วยพูดได้กด subscribe
กด กดสับตะไคร้ให้คุณแม่ด้วยนะคะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
โอเควันนี้ก็วันนี้จ้าโอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ